แต่มามาที่จะไอ้นั่นไว้เนี่ยเดี๋ยวกลับไปพี่ทวีก่อนละกันเพราะผมก็มีพูดถึงเรื่องของประเด็นเรื่องของ
เออ ครับ
อ่าเรื่องของเปิดประเทศไว้เหมือนกัน
เออ
ว่าจะเปิดหรือจะปิดเนี่ยนะฮะ
ครับ อืมอืมไอ้กรณีเปิดประเทศเปิดประเทศกับปิดสวิตช์ลุงตู่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอะไรมันจะมาถึงก่อนถึงหลังนะแต่ว่าที่แน่ๆวันนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นข่าวไปแล้วไงว่าสหภาพยุโรปเนี่ยถอดชื่อประเทศไทยออกจากบัญชีประเทศที่ปลอดภัยจากโควิดนะครับเพราะฉะนั้นความคาดหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากยุโรปเข้ามาไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สมุยเอ่อพลัสก็ดีเนี่ยก็คงจะปิดประตูตามไปด้วยนะแล้ววันนี้เนี่ยมันมีประเด็นอีกอันหนึ่งที่ที่น่าสนใจก็คือว่า
ครับ ต้องต้องขอ ครับ
บรรดาค่ายสำนักเศรษฐกิจหลายๆค่ายเนี่ยนับสิบค่ายเลยนะปรับลดอัตราการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศในปีนี้ลงแบบ เหมือนกันหมดเลยนะอย่างแบงก์ชาติเนี่ย ที่เคยคาดหวังว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยจะโต สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็หั่นลงมาเหลือ หนึ่งจุดแปด สภาพัฒน์จาก สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า ก็หั่นลงมาเหลือ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า แล้วที่หนักที่สุดก็คือเกียรตินาคินที่คุณบรรยงพงษ์พาณิชย์เป็นประธานอยู่เนี่ยนะครับเกียรตินาคินเนี่ยธนาคารเกียรตินาคินเนี่ยเคยคาดหวังว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยจะโต หนึ่งจุดห้า แต่หลังจากที่ล็อกดาวน์เคอร์ฟิวไปแล้วเนี่ยเขาทบทวนตัวเลขใหม่แล้วปรับลงมาเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกว่าสัปดาห์หน้าถ้ามีการยกระดับมาตรการเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอาจจะต้องมีการทบทวน จี ดี พี ของประเทศอีกรอบหนึ่งไม่รู้ว่าพี่ทวีคิดยังไงครับตรงนี้ครับพี่ทวีตกลงมันยังไงกันแน่ประเทศนี้มันจะไปกันยังไงแล้วเราจะอยู่กันยังไงภายใต้สถานการณ์แบบนี้
ความจริงสัญญาณจากสำนักเศรษฐกิจนะจากสถาบันวิจัยของแบงก์ต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
เขาเริ่มส่งกันมาแล้วนะครับ
ครับ
อย่าง มีหลายแบงก์ที่เริ่มให้ศูนย์ ศูนย์จุดหก นะฮะระดับนี้
อืม
ผมว่า
ฮะ
แบงก์ชาติเองนะผู้ว่าแบงก์ชาติเองเนี่ยก็เริ่ม
ครับ
พูดเรื่องนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมา ถ้าเทียบกับผู้ว่าคนอื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าพูดแต่ว่าคนที่ค่อนข้างจะพูดมาตลอดว่าเป็นห่วงเรื่องอะไรบ้าง
อืม ครับ อืม ครับ
นะฮะเราเตือนมาหลายครั้งพูดมาหลายครั้งนะฮะ
ฮะ
ซึ่งผมคิดว่าอย่างสภาพัฒน์เนี่ยฮะก็ก็ชัดเจนค่อนข้างที่สภาพัฒน์เองจริงแล้วเป็นหน่วยงานที่ค่อนข้าง
อืม อืม
conservative
ครับ
เทียบกับ
อือฮึ
แบงก์ชาติในยุคสมัยที่ผ่านมานะ
ครับ
นะฮะ
อืม
คือคือจนกระทั่งเขาบอกว่าสภาพัฒน์เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ entertain รัฐบาล
ครับ
หรือว่าเอาใจรัฐบาลได้
<chuckles> ครับ <chuckles>
นะแต่แต่แต่ครั้งนี้มันมันมีสัญญาณเนี่ยผมผมว่าหน่วยงานที่เป็นองค์กรเหล่านี้เริ่มส่งสัญญาณ
อืม อืม
แต่ที่ว่ารัฐบาลจะรู้หรือไม่ว่าเขาส่งสัญญาณว่ามัน
ครับ
มันคืออะไรอย่างเช่น
อืม
ก่อนหน้านี้ก็ ที ดี ไอ ออก
ครับ
รายงานออกมา
โอ้โหที ดีไอ นี่ก็แรงนะ
แรงมากนะครับแรงมาก
เออว่าล้มเหลวในการควบคุมสถานการณ์โรคอ่ะ อ่าฮะแล้วต้องมีคนรับผิดชอบ
ใช่
อ่าฮะ
ใช่ นี่นี่การส่งสัญญาณหลังจากที่
ครับ
ที ดี ไอ ออกมาแบงก์ชาติออกมาสภาพัฒน์ออกมาซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีแบงก์
อืม
หลายแบงก์ออกมาก่อนแล้วนี่ฮะ
ครับ
มันเป็นการส่งสัญญาณในจากภาคเอกชน
อืม อืม
ถ้าลุงตู่จับสัญญาณไม่ได้นี่ก็อันตราย
ครับ
นะฮะซึ่งตรงนี้นะน่าน่าห่วงและยิ่งบอกว่าที่คุณศักดิ์ชัยเกริ่นว่าเรื่อง
เออ
อี ยู นี่นะครับ
ครับ
คือถามว่าในแง่ของตัวรายได้เนี่ยผมไม่เคยเชื่อนะครับว่า
อืม
คนยุโรปจะมาเที่ยวภูเก็ตมหาศาลขนาดนั้น
อืม
เพราะอะไรฮะยุโรปจริงแล้วเขาเลิกเที่ยวไกลๆมาตั้งแต่เศรษฐกิจโลกมันแย่มาหลายปีก่อนก่อนโรคโควิดแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ถามจริงๆว่าถ้าตราบใดที่เรื่องขายหาดทรายนะฮะ
อือฮึ อืม
ทะเลนะฮะ
อือฮึ
พระอาทิตย์อะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
ที่ไหนเขาก็มีเขาไปกรีกใกล้กว่านะ
อืม ครับ ใช่
จากเยอรมันไปสเปนอิตาไปสเปนก็ใกล้กว่า
อืม ครับ
อยากจะไปอิตาลีก็ใกล้กว่า
อา
แล้วถามจริงก็สวยกว่าด้วย
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
คือเขาเขาเลิกเที่ยวไกลมานานแล้ว
อือฮึ
นะฮะเพราะว่าคนเหล่านี้เขาวางแผนการเที่ยวถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเขาจะรู้เลยต้องเที่ยวระดับไหน
อืม อะฮะ
และบ้านเราไกลนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่เราเนี่ยเข้าใจผิดมันมีเหมือนกันฝรั่งที่มาเนี่ยที่มาไกลมีแต่ไม่ใช่แบบที่จะมากันแบบนั่นนะฮะ
ครับ อืม อือฮึ อืม
นี่ผมคิดว่าไอ้กรณี sandbox ที่พูดกันเนี่ยภูเก็ต sandbox เนี่ย
ครับ
ผมไม่เข้าใจทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงตั้งความหวังไว้มากแม้แต่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยนะ
อา ครับ
นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเขาก็บอกว่านู่นปีหน้าถึงจะออกประเทศได้เพราะเขาไม่กล้าออก
โอ้ ไม่ใช่ คือรัฐบาลเนี่ยบล็อกไม่ให้ออกคือความเป็นจีนใช่ไหมฮะ
นะ บล็อกไว้ให้ใช่
เมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลไม่ไฟเขียวเนี่ย อย่า อย่าหวังว่าจะออกนอกประเทศได้ อ่าฮะ
เอ่อผู้หน่วย
จริงรัฐบาลสังคมนิยมแบบจีนด้วย
ใช่ ใช่ใช่
อ่าคือคือมันมีสองส่วนรัฐบาลเองเนี่ยนะ
อ่าฮะ อืม
เมื่อก่อนตอนอู่ฮั่นเนี่ยหลังจากพออู่ฮั่นเริ่มดีขึ้นเนี่ยเขาเริ่มเปิดตอนแรกก็ให้เที่ยวกันในมณฑลตัวเอง
ครับ ฮะ เออ ถ้า ครับ
อ่า step ต่อมาก็คือเที่ยวข้ามมณฑลใกล้เคียง
อา ครับ
นะ step ต่อมาเนี่ยคือเที่ยวกันในประเทศ
อืม อืมใช่
แต่ยังไม่ถึงขั้นให้ออกนอกประเทศ
ใช่ ใช่
ด้วยการท่องเที่ยวของไทยประจำเซี่ยงไฮ้เคย
ครับ
ออกคลิปมานานสักปีที่แล้วบอกว่าทางการท่องเที่ยวของเซี่ยงของของไทยที่จำเซี่ยงไฮ้ทำทำสำรวจนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นจีน
อืมอืม อืม ครับ อา
มีคนแค่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่พร้อมจะออกไปต่างประเทศ
ครับ อืม
และปรากฏว่าสามสิบประเทศที่ออกมาเนี่ยคือเป็นนักธุรกิจครับไม่ใช่นักท่องเที่ยว
อา
มีหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือไม่ออกมาแน่นอน
ครับ อืม
ที่นักธุรกิจเนี่ยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต้องออกเพราะว่าเขามีธุรกิจอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะ
ครับ อา
แล้วครึ่งหนึ่งของสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะ
อือฮึ
กว่าครึ่งเนี่ยฮะไปญี่ปุ่นเพราะเขามีธุรกิจที่นั่น
อืม ครับ อะฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
มาไทยไม่กี่คนนะฮะ
ครับ อืม
คือนักธุรกิจมางั้นนักท่องเที่ยวยังไม่ออกประกอบกับรัฐบาลเขาที่คุณศักดิ์ชัยพูดนะรัฐบาลเขามีนโยบายชัดเจนว่ายังไม่ออก
อือฮึ อืม ครับ ใช่
ออกนี่เขาต้องรัฐบาลสามารถชี้ด้วยนะว่าไปที่ไหนจำได้ไหมตอนเรือล่มเนี่ย
อา ใช่
นะเรือล่มเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
รัฐบาลเขาชี้ให้ไปญี่ปุ่นนะ
ครับ อือฮึอืม
ตอนนั้นญี่ปุ่นมีกรณีของศาลเจ้าที่รู้สึก
อืม
ประทับใจกันประทับใจกัน
ครับ
รัฐบาลบอกเลยว่าไม่ให้มาไทยจากกรณีเรือล่มแล้วให้ไปญี่ปุ่นตอนนั้นนักท่องเที่ยวจีนไปญี่ปุ่นเยอะมาก
อืม ครับ อืม
นะซึ่งอันนี้คือคือคือผมว่าเราจะเปิดประเทศเนี่ยผมว่า
ครับ อือฮึ
มันเป็นความหวังที่ลงแรงแล้วล่าสุดที่อ่านข่าว
อืม ครับ
เมื่อเช้านี้เองบอกว่าการท่องเที่ยวแถลงว่าสิบสี่วันมีรายได้เข้าประเทศหนึ่งร้อยเก้าสิบสามล้านบาท
อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบสามล้านบาทผมคิดว่าคนคงไม่เกินสามร้อยคนมั้งที่มาเที่ยว
อือฮึ
นะฮะสิบสี่วันเนี่ยฮะเทียบกับเราต้องเสียอะไรเสียความสบายของประชาชน
ครับ ครับ อืม
ค่าตรวจนะฮะค่าดูแลค่าอะไรต่างๆต้องปิดโรงเรียนให้เด็กเรียนออนไลน์
อืม ครับ อือฮึ
มันเป็นความสูญเสียแต่ส่วนนี้การท่องเที่ยวเขาไม่รับนะเพราะไม่ถือว่าไม่เกี่ยวกับเขา
ครับ อา
นะเรื่องเด็กเรียนออนไลน์ก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาไปกลายเป็นต้นทุนของกระทรวงศึกษา
ครับ อืม
ความเดือดร้อนของชาวบ้านก็กลายเป็นต้นทุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อา
แต่รายได้เน็ตๆคือเป็นรายได้ของกระทรวงท่องเที่ยว
ครับ อืม อืม
ทำไมเราไม่เอามาหักกลบ
ครับ เป็นผลงานของกระทรวงท่องเที่ยวครับเออ
อ่า เราไม่หักกลบลบกันว่าจริงแล้วเนี่ยไอ้เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาเนี่ยมันกำไรหรือขาดทุน
ครับ
อ่าแล้วเตรียมจะไปเปิดสมุยนะแล้วก็ขั้นต่อไปจะไปเปิดประเทศ
เออ อืม
คือผมไม่สามารถบอกได้หรอกครับว่าระหว่างลุงปิดสวิตช์ลุงตู่กับเปิดประเทศไหนจะไปก่อนกัน
อืม
นะ
ครับ อือฮึ
นะฮะเพราะว่าถ้าเปิดประเทศเมื่อไหร่ถ้าเกิดลุงตู่อยู่ถึงเปิดประเทศผมคิดว่าลุงตู่ก็มีสิทธิ์ไปได้เหมือนกันนะฮะ
อืม อือฮึ <laughs> ครับ
นะฮะ
พี่ พี่ทวียังมองว่าโอกาสจะเปิดประเทศภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันตามที่ลุงตู่ลั่นวาจาไว้เนี่ย เอ่อ น่าจะยัง ยังมีอยู่ใช่ไหม ยังเป็นไปได้อยู่ใช่ไหม แต่ผมผมสำหรับผม
คือคือ
ผมมองว่ามันเป็นปราสาททรายไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือมันมันพังทลายไปหมดแล้วล่ะ
คือคือ คือที่ผมพูดหมายถึงว่ารัฐบาลเขายังตั้งเป้าอยู่แต่ในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้
อ่าฮะ ครับ ครับ
นะไม่มีใครมาแน่นอนยิ่ง
อืม อือฮึ
อี ยู ประกาศอย่างนี้
ครับ
แล้ว
อืม
ล่าสุดเมื่อตอนบ่ายสบคจะพิจารณาการล็อกดาวน์นะกิจการที่ในสิบจังหวัดเข้มข้นขึ้นแล้วอาจจะล่องล็อกดาวน์ทั่วประเทศเนี่ยนะ
อืม อืม อาใช่ใช่
แล้ววันเหลืออยู่แค่สักเก้าสิบกว่าวันเองเนี่ย
ครับ อืม
จะเตรียมตัวยังไงนะฮะ
อือฮึ
นั่นคือผมมองว่ารัฐบาลที่ผมพูดถึงว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันคือรัฐบาลยังตั้งเป้าอยู่ยังไม่เปลี่ยนแต่ถึงตอนนั้นก็คงต้องเปลี่ยนแล้วแหละว่า
ครับ อืม ครับ
อาจจะไม่มีกำหนดนะฮะ
เออ
ครับ
ครับ เอาเท่าที่ผมเห็นนะ สัญญาณที่ ที่เกิดขึ้นเนี่ย ตั้งแต่ล็อกดาวน์ประเทศ ล็อกดาวน์ สิบ จังหวัดเนี่ย วันที่สิบสอง
ครับ
เป็นต้นมานะ ผมลองดูตัวเลขการเสียชีวิตนะ พี่ทวีคุณสุปัน
อืมครับ
ยอดการเสียชีวิตเฉลี่ยเนี่ยนะต่อวันเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก คนนะตาย เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก
อืม
คนต่อวันไม่ได้ลดลงเลยนะวันแรกของการล็อกดาวน์คือสิบสองตายไปแปดสิบคนถัดมาวันที่สิบสามตายไปห้าสิบหกวันที่สิบสี่ตายไปแปดสิบเจ็ดวันที่สิบห้าตายไปเก้าสิบแปดวันนี้
อืม
วันที่สิบหกตายไปหกสิบเจ็ดคนเบ็ดเสร็จห้าวันตั้งแต่เปิดปิดล็อกดาวน์เคอร์ฟิวเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยสามร้อยแปดสิบแปดคนและณขณะนี้ยอดตายสะสมเนี่ยมันทะลุ สามพัน คนไปเรียบร้อยแล้ว
คุณศักดิ์ชัยครับ
แล้ว เออ
ตัวเลขที่แถลงเนี่ยนะ
ครับ
ยังไม่รวมคนที่แพทย์ไม่ได้ตรวจนะ
เออ
ไม่ได้สวอปหลังจากเสียชีวิตอย่างเช่นที่คุณหมอรามาออกมาบอกอะ
ครับ เออ อ่ะฮะ
ว่ามีคนจำนวนมากที่บอกว่าคนแก่ป่วยติดเตียงเนี่ย
เออ
แต่ถูกระบุว่าป่วยเพราะติดเตียง
อืม
แต่พอไปสวอปแล้วเป็นโควิด
อืมอืม
หลังจากพวกนี้แล้วแล้วคุณหมอท่านก็บอกบอกว่าหลายโรงพยาบาลในต่างจังหวัดไม่ได้มีการสวอปคนเสียชีวิต
ครับ ครับครับ
ไอ้ตัวนี้ไม่รวม แล้วก็ยังไม่รวมตัวเลขของคนที่ฆ่าตัวตายจากวิกฤตเศรษฐกิจที่มาจากโควิด
เออ อ๋ออันนี้ไม่ถือว่าติดเชื้อใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นผลกระทบ <laughs> จนกระทั่งฆ่าตัวตาย
ผลกระทบจากโควิดพวกตัวตายนะฮะ
อ่า ครับ
อันนี้คือเป็นตัวเลขที่ยังไม่รวม
อ่าฮะ
นั่นคือเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ
ครับ อืม อืมฮึครับคือแล้วก็กรณีของโควิดเนี่ยมันไม่ใช่ความสูญเสียเฉพาะชีวิตของคนที่ป่วยและติดเชื้อและเสียชีวิตเท่านั้นเนี่ยนะครับยังจะทำให้ระบบสถาบันครอบครัวเนี่ยมันพินาศไปด้วยนะเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมทางสังคมมันก็มันก็ยับเยินไปด้วยนะอย่างกรณีงานศพอย่างเงี้ยปกติมันก็เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีที่จะมีแขกมีญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตไปร่วมงานแต่โควิดเนี่ยไม่มีไม่ไม่สามารถจะไปได้งาน
อืม อืม ครับ
อ่ะ
บวชงานแต่งเกิดขึ้นไม่ได้เลยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันคือความความเอ่อความยับเยินของของสังคมไปด้วยนะมันไม่ใช่เฉพาะเศรษฐกิจอย่างเดียวหรือว่าหรือไม่ก็เรื่องของสาธารณสุขอย่างเดียวที่มันมันเสียหายนะและที่สำคัญ
อืม ผมขอเสริมนิดนึง
อ่าฮะ
ตรงตรงที่คนเสียชีวิตเนี่ยเราลืมคิดมูลค่าและคุณค่าของคนเสียชีวิตไปหลายคน
ครับ อ่า
อ้าวอย่างเยาวราชเนี่ยฮะเจ้าของร้านอาหารชื่อดังๆเป็นตำนานของเยาวราชเนี่ย
ครับ อืม อืมอืม
นะครับข้าวขาหมูก๋วยจั๊บหรืออะไรต่างๆที่
ครับ อืม อืม
เสียชีวิตกันเนี่ยนี่คือบุคลากรที่ทรงคุณค่านะ
ครับ อือฮึ
ตำนานเหล่านี้หายไปล่าสุดอาจารย์แนบนะฮะอาจารย์แนบสนธิพันธ์เนี่ยฮะ
ครับ อ่าอ่า อาจารย์แนบโสธิพันธ์นะฮะ
อ่าแล้วก่อนหน้านี้ก็มีนักธุรกิจมีอะไรต่างเยอะแยะอยู่พอสมควรที่ที่ต้องเสีย
ครับ อืม อืมนักกีฬาอีสปอร์ต ก็ก็ถือว่าเป็นความสูญเสียอ่าฮะ
อ่า อ่าแล้วก็มี รายแรกที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงที่เป็นคนที่ดิวเทสโก้โลตัสเข้ามา
อืม
อ่าเป็นนักธุรกิจใหญ่ที่ดิวต่างชาติเข้าลงทุน
ครับ
อ่าแล้วก็มี
มือบริหารของ ซี พี
อ่าแล้วมีอยู่
อืม
มีอยู่ท่านหนึ่งนะฮะ
ครับ
อ่าไม่ใช่ผู้บริหารแต่เป็นเป็นคนที่ดิวดิวให้กับ
อา
ซี พี ใช่ไหมฮะคุณภาคภูมิแล้วก็มีอาจารย์นพซึ่งเป็นสอนหลักสูตรในตลาดหลักทรัพย์เป็นอาจารย์ที่เก่งมากเป็นที่ปรึกษาของแมคเคนซี่แล้วก็มีอีกหลายคนซึ่งซึ่งอาจจะเป็นคนในท้องถิ่นหรืออาจจะเป็นคนระดับครูบาอาจารย์ทั่วไปที่ไม่ได้เป็นข่าวเนี่ย
อา ครับ อืม ครับ อา
เรานี่ไม่ได้สูญเสียชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปเราสูญเสียกันในหลายระดับตั้งแต่ระดับรากหญ้าซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดา
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
จนถึงระดับที่เป็นมันสมองเป็นบุคลากรของประเทศ
อืม
ผมถามว่ารัฐบาลได้มุมมองมุมนี้ไหม
ครับ อืม
ได้เสียดายไหมกับการที่บริหารงานแบบมักง่ายในหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะฮะ
ครับ อะฮะ ครับ
ความสูญเสียมัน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 เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอยู่แล้ว
เออ ครับ
แต่สูญเสียบุคลากรที่ทรงคุณค่า
อืม อือฮึ
นะครับมันยิ่งน่าเศร้ากว่า นะครับผมคิดว่า
อืม
คือผมมีความรู้สึก ผู้ที่รับผิดชอบไม่ได้รู้สึกรู้สานะฮะ
อือฮึ ครับ
หรือไม่ได้แสดงความเสียใจ
เออ
กับบุคลากรที่ที่
อือฮึ อืม
หลายๆคนรัฐบาลก็รู้จักอะ
ครับ
นะนักการเมืองหลายคนรู้จักบุคคลที่เสียชีวิตแต่ไม่เคยแสดงอะไรออกมา
เออ อะฮะ อือฮึ
ในในแง่ความเสียใจว่าเอ้ย
อืม
รัฐบาลต้องขอโทษต่าง
ครับ
ๆอันนี้มันไม่อยากจะพูดแรงๆอะนะแต่ว่ารู้สึกเสียดายอะนะฮะเราเสียดายมากที่เรา
เออ อะฮะ ครับ
เราเราสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไปครับ
อืม ครับ